สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะ เจอกับต้าเเม็คโคสะเมิง Excavator อีกแล้วพี่น้องมาเนี่ยนะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะนะครับ มาดูโกเบนะครับดูพี่เดียวนะครับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับผม นะครับ เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์พี่การนะครับเนาะว่าเห็ดบอ เห็ดแบบไหนนะครับเนาะนะครับวันนี้ก็วันที่ 11 นะครับเดือนธันวาคม 63 นะครับ สวัสดีครับพี่การ
นี่เอาไม่เสร็จไม่เสร็จตรงนี้
โอ้
ตรงนี้ทำฝายวันนี้เอาที่ส่ง
อันนี้ล้างน้ำป่ะครับพี่
ล้างน้ำยามันต่ำฝั่งนี้มันต่ำน้องน้ำมันเทมานี่หมดเลย
อ๋อ
น้ำจะออกฝั่งนี้หมดพี่การตั้งใหม่เลย
แล้วอ๋อ พี่การแล้วน้ำไปทางไหนพี่
น้ำก็เนี่ยพี่ปิดฝาแคปมันเนี่ยน้ำเต็มเข้าไปนู่น ตอนนี้พี่ปิดหัวปิดท้ายอยู่
น้ำผ่านรางครับพี่
ล่างล้างน้ำดี
อ๋อไอบ่อนี้ไม่ใช่แล้วครับพี่การ
ไอ้บ่อทิ้งเลนฝั่งนู้นไม่ใช่
ไอบ่อที่เป็นน้ำเนี่ยพี่
เออบ่อทิ้งเลนใช้ไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยพี่ทีนี้เมื่อก่อนตอนพี่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะพี่ใช้ท่อน้ำลอดไปแต่พี่โบราณแกบอกแบบรางน้ำดีกว่า
ครับ
ก็เลยใช้ตัวนี้อ่ะแต่พี่แก้ใหม่อันนี้มันต่ำ
อ๋อใช่ใช่พี่เห็น
พอน้ำเต็มใช่ไหม
ครับ
น้ำทะลุมานี่ไอ้นี้มันท้องช้างอ่ะเหมือนท้องช้างน้ำมันลงมานี่หมดเลย แล้วน้ำมันผลักฝั่งนู้นไม่ได้ตรงนู้นมันสูง
อ๋อ ครับ
เออเนี่ย ไหนเล่ไม่มาเลย
อ๋อ กำลังเก็บของกลับบ้านนะพี่พอดี
เอาล่างกันป่ะเหรอ
ครับพอดีผมมาเซ็นเอกสาร
พี่สาวอยู่ไหมข้างบน
อยู่ครับพี่มาเซ็นเอกสารเนี่ย อ๋อ
เอกสารอะไรอ่ะ
โอ้ เอกสารประเมิน
ของพี่อยู่ไหนไม่รู้
อ่ะตก
เอาดินไปทำไม่โคลงไปในเลยเมื่อกี้
ครับ
ลงไปทำ
อ๋ออ๋อดินไม่มีครับพี่ฝั่งนี้
เรื่อง ดินมันน้อยเมื่อก่อนตอนพี่โคช้างมันทำมันไม่มีดิน
ครับ
พี่สารมันทำนี่พี่ตั้งใหม่ให้ฝั่งนี้มันสูงกว่าฝั่งนู้น
มาเนี่ยคือมาดูไว้เผื่อได้ไปทำ
แต่ถ้าเป็นท่อชักนะ
ครับพี่
เราขวางข้ามถนนเป็นท่อยาวไปลูกบ่อนู้นเลยมันจะดีกว่า
ครับ อ๋อแสดงว่าน้ำที่เราสูบมาจากโน่นจากทะเล
นู่นใต้ฟาร์มเนี่ยข้ามมานี่
มาจาก
ข้ามไม่ท่อถนนนู้นข้ามถนนนู้นดอกนี้มาก่อนแล้วมานี่
ครับอ๋อไอ้ฝั่งนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวเลย
มาจากฝั่งโน้นแล้วเลี้ยวแล้วก็เข้ารางนี่ไปนู่น
ใช่ทะลุมาเลย ใช่ยาวเลย
พาไปตามบ่อครับพี่
แล้วตรง นู้นเป็น12 นิ้วยกมาบ้านตรงนู้นอีกหลังนึง
อ๋อ
เนี่ยประมาณนี้ ตรงนี้สูงกว่านะคันนี้ต้องให้สูงกว่าฝั่งนู้น
ครับ
เวลาน้ำมันเข้ามาตรงนี้แต่ถ้าเป็นต้องจ้างน้ำมันจะเทมานี่
แต่พี่การทำถูกนะผมชมยังทำไม่สูงไว้เลย
ใช่
มันจะไม่ต้องมาแก้อีก
ถูกต้อง มันเผื่อว่าดินจะทรุดลง
ครับ
จบไปเลย
พอ
ครับ
ถ้าเราตั้งสูงมาหมดปุ๊บมันก็จะดีอย่างแบบเนี้ยน้ำล้นน้ำอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรวะเนี่ย
ใช่ นั่นแหละ ใช่ใช่
ดีกว่าเราทำเอาน้ำใส่เต็มปุ๊บแล้วน้ำมัน
โอ
ตามนี้มันคง้เข้ามาทำยากอะนะครับ
ใช่ มีเมื่อวานนี้เกือบทำไม่ได้
อ๋อ
เมื่อวานปิดท่อชักใช่ไหม
ครับ
ดูน้ำเต็มหมดเลยเนี่ยเพิ่งมาทำช่วงบ่าย ช่วงเช้าได้2
แล้ว
ชั่วโมงเอง
ตอนแรกบ่อนี่มันเป็นอะไรพี่ทำไมมัน
เมื่อก่อนเป็นบ่อธรรมดาเนาะ
ครับ
เป็นน้ำเลนจากบ่อฝั่งนู้นเข้ามานี่
ครับพี่การอ๋อแล้วไมโครลงได้เหรอพี่
เมื่อกี้ลงไปเลยอะพี่ว่ามึนหมดพี่ว่าเอาตัวลงยังไงแกพยายามทำให้พี่อะเข่งๆนะ
โอ้ อ๋อ อ๋อ แสดงว่าบ่อตื้นๆตอนแรกมันตื้นเหรอครับพี่การ
อื่นรางน้ำตึงคือย้วยท้องช้างอะเนาะ
อ๋อ
ตรงเนี้ ยต่ำเนี่ย
ครับ
แล้วน้ำมันล้นมานี่
อ๋อ สองช้างแล้วล้นนี่
ใช่ เทพทำ พี่สูงเลยรอบนี้ปิดจ็อบเลยวันนี้เอาให้จบ พรุ่งนี้ได้ทำน้ำล้นพรุ่งนี้
อ๋อ
ต้า10 เมตรสั้นไหม มันเข้าไม่ได้เป็นไฟฟ้า
ได้ 10 เมตรได้ครับพี่การได้ ได้พี่ได้
โทรหาต้าอยู่พอดีว่าลองดู ประชุมไม่ได้เข้าวันนี้ประชุม ทำอันนี้จบ
ไปพี่การพาไปดูตรงนั้นหน่อยพี่ นะครับตามพี่การไปวันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาดูเนาะ อะไร ฮะ พี่เดียวอะไรครับพี่เดียว
แต่งตะกี้ก็ดีพี่ ไอ้มันสวยๆอย่าเป็นเนิ่นเดี๋ยวไม่สวย
<laughs>
เกลงไปกวนเลยเมื่อกี้
ครับ
ครับผม พี่เดียวทอนนู้นไม่อยู่ไหม ทอนมีอยู่หน้าทอนน่ะ ทอมีอยู่ไหมมันทอ โอเคโอเค น้ำมันจากท่อชักฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่จะชักท่อให้นั่นนี่เสร็จก่อน
ครับ อ๋อครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
น้ำจะพอทิ้งเลย
อ๋อ เดี๋ยวน้ำมานี่น้องพี่กันแล้วก็เข้า
ฝั่งท่อนะฝั่งท่อถนนข้ามอ่ะเป็น18
ครับ
นิ้ว
โอ้
6 สาย
พี่การอัพน้ำได้สูงเลยเนาะ
นี่แหละ
อ๋อตัวนี้กั้นไว้อยู่ใช่ไหมพี่
กันมาอยู่ปิดท่อชักอยู่
น้ำยังไม่ไปที
ยัง
อ๋อ
นี่ประเด็น
โอ้พี่การผ่านเลยพี่
ไม่ได้โอ้
ผมชอบอย่างเงี้ยตั้งคิวครับ
พี่กลัวไม่อยู่นี่พี่ เสียวๆอยู่ เนี่ยตรงนี้ตั้งคิ้ว
อ๋อ
เดี๋ยวปูพีใหม่
แล้ว
ปูใหม่อีกปูใหม่
ตั้งแล้วก็ปูทีนี้น้ำต่อไปจะไปเส้นนี้ครับพี่
ใช่ยาวไปเลยตรงนู้นพี่การเอาดินปิดอยู่หัวราง
อ๋อ
เดี๋ยวพองานเสร็จก็ชักท่อปูวีเสร็จก็ยาวไปเลย
ครับ
ตรงนี้มันต่ำเมื่อก่อนเป็นท้องช้าง ไม่สวย ใช้ดินเยอะเลยขุดทั้งวัว
โอ้เยอะครับพี่การ
มหาศาลเลย มหาศาล
ไม่เพิ่งรู้เลย
ไม่ง่าย
ของพี่การทำยากกว่าเนาะ
ยากนี่เมื่อวานตากดินไปแล้วแต่แล้วน้ำมันเต็มอีก
เพราะว่าทำไมยากของพี่การไม่ได้สั้นเหมือนผมไง
ใช่
ของผมมันยังพอระดับน้ำมันยังดูมันดูออกดูแล้ว
ใช่
ถึงแม้ไม่มีน้ำก็ช่างเพราะว่า ของผมมันมีรอยน้ำเก่านะ
ใช่นั่นแหละประเด็น
แต่ของพี่การเนี่ยคือมันเล่นยาวมาจากนี่ไปนู่นนะ
โอ้เล่นยาวเขาไม่รู้ว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำ
ตรงไหนต่ำปะเนี่ย
ใช่
แต่ว่าถ้าเปิดน้ำไว้เหมือนว่าเนี่ยรู้
นั่นแหละนู่นพี่การเปิดไปแล้วน้ำเต็มหมดแล้ว
ครับ
พี่กบไปที่ตามมาเนี่ย
นะครับพี่
พี่กบ
เดี๋ยวเข้าไปดูครับ โอ้โห
ผ่านต้นหางจริงเนี่ยยอมเลยผม
ไม่โทรบอกผมแบบนี้นะโอ้ยพี่เดียว แต่งตรงไหนครับ อ๋อเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว
เอาจนได้
อ๋อแต่งตัวนี้ครับพี่
เดี๋ยวลงไปแต่ง
แต่ตะกี้
อ๋อต้องแต่ง
แต่งหน่อย
เนาะ
แต่งให้มันรับหน่อย
ครับ
มีปูฟ้าก้อนอยู่ ตอกปูฟ้า
ปูก่อนครับ
นี่ครับนี่
แล้วเป็นเรือปูแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันเนาะ
ตรงนี้ไม่ค่อยเดียวแต่ฝั่งนี้น้ำแห้งเลย
FC ถามมาเยอะนะครับว่ากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ถ้าพี่เดียวเคยแค่ตื่น
FC ถามกันมาเยอะ เอากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ 4,876 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่เดียวกันต่อ
เตรียมขึ้นกับมัน
นะครับเดี๋ยวลงไปแต่งในบ่อนี้นะ
มีทุกมันเนี่ยน้ำ
ครับเดี๋ยวลดลงไปนะครับมีจมไหมมาดูกัน
ไม่ต้องเต้นมัน เรือมันตั้งประเทศตรงนี้เทศน้ำใช่ไหมอ่ะ ช่วยอยู่พนี่ น้ำเป็นต้องช้างตามตรงมันนี่
ครับ โอ้ผ่านเลยเขามีการทำสูง
เอาสูงมาเลย
ครับ
เดี๋ยวน้ำฝั่งนู้นเดี๋ยวเป็นการชักท่อออกน้ำที่เต็มฝั่งนู้น
อ่า
คือเป็นรางไปเลย
นี่เดี๋ยวกี้นี่มามกกลางตีน
ได้มักกลางก็ได้ไม่พือเดี๋ยวตัดรักแห้งก่อนคือทิ้งสัก3 วันให้พีอีมาปูพีอี
ครับพี่อ๋อ
แล้วหมอมาทำ ปูหมดเลยต้าเนี่ยปูหมดเลย
ครับ
ขอไว้ประมาณ2 ม้วน
โอ้
<laughs>
เอ๋อ๋อ
เป็นไงโต้โอเคไหม
เอานะครับเดี๋ยวสตาร์ทแล้วดับเปิด
เดี๋ยวเขาแต่งนี้อีกทีหนึ่ง เอาดินแต่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงโต้
5 นาทีครับรถดับนะครับ ถ้าไม่ไป ขยับคันโยกนะดับนะครับผม
เดี๋ยวแต่งเอาดินนี้โปะอีกชั้นหนึ่ง
ถ้าไม่เอาไอ้นั่นลงนะครับ ไปแล้วครับ ลง
เนี่ยของแท้เลย
เอา ลงไปข้างล่างมาเนี่ย
ลงไปอีกที่หนึ่ง <laughs>
ดูครับดู
ดูแกยอมลงมาให้พี่เลย
ลงไปเล่นนี้ หาช็อตเด็ดให้ผมแล้วเนี่ย โอ้
ลงทีนึง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
มาดูครับอาจารย์ลงไปแล้ว ดินน่วม
แกกล้าลงพี่
ยังลงไป โอ้โหโอ้ย เสียวน้ำดี ลื่นอีกแล้วอีกแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ ไปอยู่ในโคลนแล้วบาดเนี่ย ลงไปแต่งเนาะครับ
แต่ง
ลงไปแต่ง
เอาดินโปะมันอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
อันมันสไลด์ลง โอ้ยดูอ่ะแกกล้าลง อ่ะ ทำไมคนอื่นก็ไม่ลงทุนแบบนี้
ครับ ได้น้องอองแกดีครับพี่เดียว
โอ้เอก
คือช่วยด้วย ช่วยเราด้วย เหมือนในบอกแกก็บอกบางทีเราก็ไม่รู้
ใช่ใช่
ครับ แต่งานออกมาปุ๊บมันก็บายเขา
นี่คุณภาพมัน
เจ้าของเขาดีใจด้วยเวลาเห็น
สูงมาก
เราทำ โอ้ป้า
เอาละอันนี้
ปลาครับปลา เอาอีกแล้ว
<laughs>
เอาปลามาส่งแล้วบัดเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ลงไปในโคลนก็ยังมีปลาเนาะ เดี๋ยว พี่เดียวลงไปแต่งสโลป
เกกล้า
ครับ โอ้
ได้ อะไรเถอะ
โอ้ปลาเล็กก็มี
อะไร
โอ้
ช่อนโอ้
โอ้ ช่อนวะ โอ้ โอ้ลงไปกินปลาแล้ว โอ้ ปลาเยอะแท้นี่ ลงไปโอ้ โอ้พี่การ ปลาดุก
ปลาดุกทะเลเว้ย
โอ้ปลาดุกทะเล
โอ้โหนี่ลุงตักมาเดียวเห็น
โอ้
โอ้มีด้วยเหรอ
โอ้มีปลาด้วยพี่ มีด้วยมีด้วย โอ้ ได้กับข้าวแรงแล้วพี่น้อง กับข้าวเย็นครับโอ้อาจารย์ลงไปแล้ว เดี๋ยวลงไปแต่งในบ่อนี่นะครับเพราะว่า พอฝนตกอะไรกันสไลด์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปแต่งฝั่งนี้เข้ามาอีก นะครับเอาหาปลาอีกแล้วโอ้ปลาอีกแล้วนะนั่นนะ โอ้ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ พี่การ โอ้ ปลาดุกโอ้ปลานิลโอ้ โอ้ตักปลาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แมคโครคันนี้เนี่ย โอ้ ว่าแล้วทำไมอยากลงจังที่แท้มีปลาครับพี่น้อง โอ้ ได้แล้วครับกับข้าวเย็น เอา เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนี้กับพี่การดีกว่าครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้พามาดูหน้างานนะครับ หน้างานเสริมคันนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับน้ำจะผ่านไปทางนี้เนาะ ของพี่การนะครับ ระบบน้ำทำยากครับของพี่การนะครับ โอ้ นะครับ ลงบูให้เต็มที่ครับสำหรับพี่เดียวนะครับ โอ้โหลงไปไม่กลัวจมเลยนะครับบ่อทิ้งเลนเก่าด้วยบ่อนี้นะครับ สุดจัดครับท่านผู้ชม โอ้ ได้ปลาแล้วนี่มาดูปลาดูปลา
ไม่ได้โอ้อันตรายนะ
โอ้
โอ้ระวังโอ้ไฟพุ่งเลยเหรอ
โอ้ ครับ
เร็วมาก เอ็นต้าเดินไหมสบายเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้แกตั้งคันอีกรอบหนึ่งชั้นหนึ่งกลัวมันสไลด์ลง ตอนแรกพี่จะต่อท่อ
ครับ
3 แถว
อ๋อ
ลุงทำท่อชัก
อ๋อ
แต่แล้วพี่โอรานก็ทำท่อ
ครับ
ก็เลยว่า ยาก
แต่พูดถึงทำท่อก็สวยไปอีกแบบเนาะ
ใช่ก็เป็นท่อชักต้าน้ำเต็มมันก็เป็น
ครับ ก็ดีอีกแบบนะพี่การเราทำ
ใช่
ท่อไป
พี่การก็คิดเหมือนกัน
ครับ
แต่แก
อ่า
เอา วิศวะ
ครับอืม อ๋อ ทีนี้ก็เอาดินแถวนี้ครับพี่การมาแต่ง
มาแต่งอีกทีนึง มาแต่งให้ราบตรงเนี้ย เผื่อทำได้ใช้ประโยชน์อะไร
ครับ รับบทหนักเนาะ
ฮะ
รับบทหนักพอสมควรนะ ทั้งงานนี่
เชื่อยังต้าเอกสารอะไรพี่การหมด
ครับ ครับ
ต้นต้ามันได้เราเรียนรู้ด้วย
ใช่พี่
พี่คิดด้านนี้ไปก่อนแต่ว่าถามว่าเหนื่อยก็เหนื่อย กุ้งหน้า39 ตัวแล้วไม่ได้เครียดแล้ว
ครับ
วันนี้สุ่มมาแล้ว39 ตัว22จับแล้ว
โอ้
ประมาณ37 36 37รับงานของพี่จบไป
อ๋อแต่ว่าจุดเริ่มต้นก็เริ่มทำจากตรงนี้
ใช่
คือจุดเริ่มต้นเลย
ดีจากน้ำไปเลย
ทีนี้
ปัญหาน้ำมันล้นตรงนี้อยู่
ครับ
ไปเข้า12 นิ้วข้างบ้านหลังนั้นอ่ะ
ครับ
มันเป็น12 นิ้ว
อ่า
ตรงนี้น้ำเต็มหมดเลย
ครับ
ยกไปข้ามไปนู้นให้เต็มฝั่งนู้นล้นไปเลย
อืม
เนี่ยประเด็นของพี่ แต่งให้พี่เดี๋ยว เจ้าอยู่ฟาร์มป่ะ
อยู่ครับพี่เนี่ยผมมาเซ็นเอกสารเขาเพิ่งอยู่ออกจากพี่จ้อยกับพี่กบเมื่อกี้เนี่ย
ต้องมาเที่ยวเลยแต่
ครับ เนี่ยมาดูอย่างเงี้ยเราก็ได้ความรู้เราครับพี่ ได้ตัวเอง
ใช่
เหมือนผมทำผมก็ได้ผมเอง
พี่โอได้ทำก่อนอย่างเดียวพี่บอกพี่ทำงบก่อนดีกว่าพี่ไม่กล้าทำก่อนรวมค่าโปรปีอะไรทั้งหมดก็แสนกว่าบาท 120,000
ครับ โอ้ โอ้แต่กล้าลงเนาะ
พี่อึ้งอ่ะพี่มาจากห้องน้ำ
โอ้ตอนแรกยิ่งสภาพมันยังไม่เป็นแบบนี้เนาะพี่การ
ไม่เป็นแบบนี้เป็นป่ารกอยู่นู่นอยู่คนนู่นอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
พี่กลับห้องน้ำพี่มาดูเอ้าแกลงในจะแล้ว ก็เอาแกกล้าลงนะ แต่ครั้งก่อนที่ว่าชุดของโกช้างมาทำอ่ะลงกันแต่ลงแค่นั้นเอาหัวเจอนิดเดียวแล้วปล่อยขึ้นไม่กล้าลง
ครับ อ๋อครับ
รถเท่ากันเนี่ย 104กันเขาอึ้งพี่ว่าเอ้าแล้วทำไมพี่คมไม่ลงอ่ะ
ครับ
นี่มันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเต็มให้เลย
โอ้ พอจัดเฮ้ยตั้งงบไป40ใช่ไหมพี่
40 ชั่วโมง
40 ชั่วโมง
ก็อันนี้ใช้ไปเมื่อวาน6 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ก็6 ชั่วโมงครึ่งก็
ครับ
13 ชั่วโมง
โอ้
ก็ต้องฝั่งนู้น ของต้าที่ผ่าคันใช้ชั่วโมงเยอะไหมแต่ละคัน
ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็ของพี่มันมีอยู่ทั้งหมด8 คัน ประมาณอีก15 ชั่วโมงตั้งมาเลย
ครับ ผมก็ตั้งไว้60
ก็เคียงกัน
60ไปตีป่าไปตีอะไรด้วยเบียร์ริ่งให้แก
ใช่ พี่แกให้ตีป่าด้วยพี่บอกโอ้แล้วตีป่าพี่หนักเกิน ของพี่มันตัวนู้นมันเยอะมันลกกับลก
ครับ แต่ว่าถ้าคันไอ้คันใหญ่ตีอะวันเดียวได้หมดก็หมดเลย
หมดเลยใช่ไหม
แต่ว่าของพี่การมันคันเล็กมันทำยาก
ใช่
ของผมน่ะคือตีไอ้เกียร์เอาไว้
ถ้าคันเหลืองเนี่ยมันยาวปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมดเลย
ครับ
มาเดี๋ยวพี่ทำมาเสร็จก่อนให้เขาตีป่าให้แหละสักชั่วโมง2
ครับ
ชั่วโมงเดี๋ยว
โอ้อ๋อ
ถนนทางวิ่งไปโซนข้างนอกเนี่ยให้เขาตีป่าหมดเลยให้โล่งไปเลย
ครับ ครับพี่ โอ้
เนี่ยแกดันให้แล้ว
เก็บงานครับเก็บงาน
เช้าแกว่าพี่ว่าทำไมไม่เก็บไม่เก็บป่าอะไรด้วยบอกเดี๋ยวเถอะพี่
ครับ
จัดตรงนั้นก่อน
มีลื่นครับมีลื่นโอ้กล้าลงไปนอกลูกพี่
ดูกล้าลง คนเราไม่กล้าลง
สุดจัดครับสุดจัด เอาเดี๋ยวปล่อยให้พี่เดียวจัดการนะครับได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวนะครับปลาดุกทะเล นะครับเก็บงานให้พี่การนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเนาะต้าเมคโคสเมิง Excavator นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ